ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องและผู้ฟังที่รักทุกท่านและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงวันเสาร์ พระคัมภีร์ในวันนี้พี่น้อง เราก็จะเห็นจากนักบุญลูกาที่บอกว่าในวันสัปบาโตวันหนึ่งพระเยซูเจ้าเสด็จไปรับประทานอาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์เห็นไหมครับพี่น้องมองครั้งแล้วครั้งเล่า คล้ายๆกับมองด้วยความพิศวงก็มีมองเพื่อจับผิดก็มี พระเยซูเจ้าทรงสังเกตเห็นผู้รับเชิญต่างเลือกที่นั่งที่มีเกียรติจึงตรัสคำอุปมาว่า เมื่อมีใครเชิญท่านไปในงานมงคลสมรสอย่าไปนั่งในที่มีเกียรติ เพราะถ้ามีคนสำคัญกว่าท่านมาเขาจะได้รับเชิญให้มานั่งที่ของท่านนะครับ ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยก็คือให้ไปนั่งที่ที่ต่ำต้อยเถิด นะเพราะทุกคนที่ยกตนเองขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลงแต่ทุกคนที่ถ่อมตนจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น พี่น้องครับในสังคมของเรานั้นก็มีการแบ่งชั้นวรรณะอยู่มากไม่น้อยเลยทีเดียว บางที คบกันก็ การที่แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาดีๆหรือแต่งตัวดีๆเนี่ยมันก็น่าเกรงขาม ทำให้ คนที่มองเห็นแล้วเนี่ยก็ รู้สึกว่าจะ ต้องให้เกียรติแก่เขาอ่ะบางทีอ่ะ ได้เป็นต้นเวลาที่ไปรับประทานอาหารเนี่ย หรือไปนั่งในที่ที่สำคัญสำคัญเนี่ย ทุกคนก็จะจ้องมองดูเขาว่าเออเนี่ยคนเหล่านี้เป็นคนสำคัญ พวกฟาริสีในสมัยนั้นจะเป็นอย่างนั้นพี่น้อง เวลาที่ไปทานข้าวเนี่ย เขาจะต้องไปหาที่นั่งแย่งกัน บางทีไล่คนนั้นไปเอาคนนี้มา แทนที่จะเป็นการเลี้ยงแห่งความรัก แห่งความสุข แต่ก็กลายเป็น ที่ที่สำหรับ ข่มกัน นะครับ ข่มกันเพราะว่าต้องการที่จะเด่นจะดัง หลายครั้งอาหารของเราก็เลยไม่ใช่เป็นอาหารแต่เป็นที่ที่สำหรับ ต่อรอง จะเป็นในเรื่องการเงินการทองจะเป็นการ หาผลประโยชน์จะเป็นการรับประทานอาหารที่ดีๆหรือว่าที่จะมีตำแหน่งในสังคม มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านเลือก กำนันหรืออบตอบจ หลายครั้งก็ลงเอยอยู่ที่โต๊ะอาหาร ในวันนี้ พระคัมภีร์ฉายให้เราเห็นว่า พระเยซูเจ้าก็เห็นนะ ว่ามื้ออาหารแต่ละมื้อเนี่ยก็มีการใช้เพื่อผลประโยชน์เหมือนกัน คือแทนที่จะเป็น ที่ที่สำหรับจะแสดงความรักความห่วงใยกันก็กลายเป็นการ มาลบหลู่ดูหมิ่นมีการ ข่มคนอื่น เพื่อจะได้ตัวเองก็จะได้มีเกียรติมากขึ้นเนี่ย สภาพอย่างนี้เป็นสภาพที่พระเยซูเจ้าดูไม่ได้เลยและพระองค์ก็บอกอยู่เสมอว่า เมื่อ พวกเราได้รับการเชิญนี้ให้เราไปในที่สุดท้ายก่อนแต่ถ้าหากว่าสมควรยังไงก็ ให้เขาไปเชิญเราขึ้นมานั้นจะดีกว่า ไม่ได้หมายความว่าไปเพื่อจะได้ให้คนอื่นเชิญเราขึ้นแล้วก็เราจะได้มีเกียรติมากกว่าเดิม แต่เราควรจะอยู่ซื่อๆง่ายๆเรียบๆคนที่น่ารักที่สุดพี่น้องก็คือคนที่ เขาอยู่แบบ ไม่พิถีพิถันที่ไหนก็ได้กับใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าตรงนั้นน่ะแล้วก็อาหารต้องเป็นอย่างนี้น่ะมันมันอันนี้ก็เป็นเป็นภาพให้เราเห็นว่า เรายังไม่เป็นผู้ใหญ่เท่าที่ควร ถ้า เราเห็นเมล็ดพืช ข้าวของเรากำลังจะออกรวงเนี่ยพี่น้อง พี่น้องไปดูดีๆแล้วพี่น้องก็จะได้เข้าใจเหมือนกันว่า รวงไหนที่มันเชิดหน้าชูตานี่ชี้ฟ้าเนี่ย พี่น้องต้องสั่นหัวไว้เลยว่าไอ้นี่มันจองหองมันไม่มีไม่มีเม็ดอะไรเลยมันมันมันรีบ แต่รวงไหนที่มันก้มมากๆเนี่ยพี่น้องดีใจเถิดนั่นก็คือ สภาพที่แท้จริงของมนุษย์เหมือนกัน คนเก่งคนดีจริงๆเนี่ยคนศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ย เขาจะไม่เชิดหน้าชูตาจะเขาจะไม่พูดถึงตนเองบ่อยไม่ใช่คำสองคำก็เป็นฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ อันนี้เป็นจิตอารมณ์ของโลกนะครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องได้เป็นคนสุภาพถ่อมตน เพราะในพระคัมภีร์ ที่เขียนโดยประกาศกมีคาก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังแล้วก็คือว่า ประกาศกมีคาก็ได้บอกว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าพเจ้า ได้เดินต่อหน้าพระองค์ด้วยความสุภาพถ่อมตน และนี่ก็คือท่าทีที่ทุกคนชอบไม่ใช่หรือครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์